สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันต่อโดยที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อคืนนี้นะครับมีการพิจารณาอนุมัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเติมเงินใช้จ่ายครับโดยก็เป็นโครงการควบกับคนละครึ่งนั่นเองนะทีนี้รายละเอียดมันมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมย้ำว่ามีการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมจะต้องฟังให้ดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ทางด้านคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีการอนุมัติการแจกเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแต่ว่ามีการ พิจารณาข้อการใช้จ่ายเนี่ยจากเดิมซึ่งจะเติมให้ทีเดียวแบ่งออกเป็น2เดือนนะฮะ มาฟังรายละเอียดจากคุณอนุวัตจัดให้นะครับก็จะได้ทำความเข้าใจและทีนี้เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตแล้วก็สรุปรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของท้ายคลิปครับ
มาดูรูปแบบของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่รัฐเติมเงินให้ 1,700 บาทผมอธิบายแบบนี้ตุลาคมคุณยังจะได้300 บาทเหมือนเดิมครับแต่พฤศจิกายน เงินที่รัฐเติมให้คือ 1,700 เขาจะแบ่งเป็น2เดือนนะครับเดือนละ850ก็คือพฤศจิกายน850ธันวาคม850นั่นหมายความว่าในเดือนพฤศจิกายนคุณจะได้300บวกกับ850คือ 1,150 บาท ธันวาคม300 บาทบวก850ก็จะกลายเป็น 1,150 บาทซึ่งยืนยันชัดเจนว่า 1,150 บาทนี้มันไม่สามารถที่จะเบิกเป็นเงินสดได้นะครับ ย้ำว่ามันเบิกเป็นเงินสดไม่ได้ 1,150 เป็นวงเงินครับอนุญาตใช้คำว่าวงเงินนะวงเงินที่คุณไปซื้อของในร้านธงฟ้า ทำความเข้าใจนะครับข้อมูลมันอาจจะมีหลากหลายแหละแต่ตอนนี้ครม.ชัดเจนแล้วและก็ถามจากกระทรวงการคลังชัดเจนแล้วว่ามันไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้แต่จะให้วงเงินเพิ่ม เป็นพฤศจิกายนกับธันวาคมจาก300คุณก็จะได้เป็น 1,150 บาทเอาไว้ใช้จ่ายซื้อของในร้านธงฟ้าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับขอบคุณ
ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับการอธิบายของคุณอนุวัฒน์ถือว่ากระชับเข้าใจง่ายครับทีนี้ทางด้านคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะฮะมีการพิจารณาอนุมัติแจกเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้คือทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีอนุมัติงบกลางเหลือจ่ายปี 2568 จำนวน 22,780 ล้านบาทด้วยการเติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวน 13.4 ล้านคนครับโดยจะเติมเงินเพิ่มให้ 1,150 บาทแบ่งจ่ายออกเป็น2เดือนเดือนละ850 บาทเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 สำหรับรูปแบบการเติมเงินก็จะเป็นการแจกเงินให้ครั้งเดียวส่วนรูปแบบการใช้จ่ายเนี่ยนะครับไม่ใช่ลักษณะคนละครึ่งแต่อย่างใดแต่สามารถที่จะใช้จ่ายได้ทันทีไม่จำกัดวงเงินต่อวันนะฮะ ก็นี่คือรายละเอียดนะครับทีนี้สรุปก็คือว่า เป็นการเติมเงินเข้าวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเองนะสำหรับที่มาของจำนวนเงิน 1,150 บาทก็คือ มีการเพิ่มเงินเข้าไป850 บาท ในเดือนพฤศจิกายน รวมกับของเดิม300นะครับบวกกันก็เป็น 1,150 บาทและในเดือนธันวาคมเพิ่มเงินเข้าไปอีก850 บาท ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของเดิมก็มี300รวมกันก็เป็น 1,150 บาทนั่นเองครับอันนี้คือที่มาของวงเงิน 1,150 บาทได้พิเศษมา850แล้วก็บวกของเดิม300เป็น 1,150 บาท850 2 เดือนมาอย่างไรก็มาจากที่ทางด้านรัฐบาลนะครับตอนแรกเนี่ยจะมีการโอนให้ทั้งหมด 1,700 ทีเดียวแต่รัฐบาลมาซอยออกเป็น2เดือน นั่นก็คือเอา 1,700 หาร 2 จะเป็นจำนวนเงิน850 บาทนั่นเองครับฉะนั้นแล้วนะครับ850เนี่ยก็ถูกเติมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมนั่นเองครับ ชัดเจนนะทีนี้ก็ไปรวมกับวงเงินเดิม มันก็เลยกลายเป็นว่าในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมย้ำในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของเดือนพฤศจิกายน 2568 แล้วก็เดือนธันวาคม 2568 วงเงินที่ใช้ได้คือ 1,150 บาทนั่นเองครับชัดเจนนะครับอันนี้คือการเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะไอ้ 2,000 แล้วก็ 1,700 นะครับตัดทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับทางด้านรัฐบาลจะเติมให้ทีเดียวแต่รัฐบาลมาซอยออกเป็น2เดือนนั่นเองครับส่วนในเรื่องของการกดเงินสดกดไม่ได้นะครับเพราะว่ามีการเพิ่มเข้าไปที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเรียบร้อยแล้วชัดเจนส่วนในเดือนมกราปี69กุมภาพันธ์69แล้วก็เดือนต่อๆไป จะได้เพิ่มไหมอย่างไรอันนั้นอยู่ที่ทางรัฐบาลจะพิจารณาทั้งนี้รัฐบาลให้ทีเดียวก่อนนะครับตามที่ได้มีการฟื้นฟูในเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยก็ควบกับทางด้านบัตรคนจนอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าบัตรคนจนลงรับสิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับเขาให้ทีเดียวนะครับให้เป็นรายครั้ง เดือนต่อๆไปที่มันหมดอายุการใช้จ่ายของสิทธิ์ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจะได้เพิ่มไหมรอดูรัฐบาลส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายใหม่รอบใหม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูทางรัฐบาลนะครับจะมีการพิจารณาต่อไปหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ นี่คือรายละเอียดแอดมินสรุปให้ฟังแล้วนะสำหรับในส่วนของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ทีนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคมนะครับใช้จ่ายอะไรได้บ้างครับก็แน่นอนว่า1ตุลาคมคือวันนี้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคยังใช้ได้300บาทไม่มีเติมเงินเพิ่มเพราะว่าเขาให้ไปเพิ่มที่เดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมแล้วนั่นเองครับ ส่วนนะครับวันที่1ตุลาคมเนี่ย ก็จะมีวงเงินอื่นก็จะเป็นพวกแก๊สหุงต้ม80บาทต่อ3เดือนนะครับต่อคนต่อ3เดือนนั่นเองแล้วก็วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ750บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็จะเป็นพวก ค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าไฟก็315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าน้ำประปาก็100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับส่วนผู้พิการ ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับการโอนเงินในวันที่20ตุลาคมอันนี้ก็ได้ปกตินะฮะซึ่งก็เติมเข้าไป200บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งวงเงินนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเอง และสำหรับอีกวงเงินหนึ่งนะครับก็เป็นวงเงินพิเศษนั่นก็คือวงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ย ซึ่งสำหรับการโอนเงินตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาโอนไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีรอบการโอนเงินแบบตกหล่นนะครับมี3ครั้งที่ทางด้านรัฐได้พิจารณานะครับ ในการ โอนเงินซ้ำให้ในครั้งที่1โอนวันที่24ตุลาคม2568ซึ่งต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายใน20ตุลาคม68นะฮะเป็นการโอนซ้ำย้ำว่าเป็นรอบการโอนซ้ำ ท่านใดที่ได้ไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนก็คือจบนะแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยโอนวันที่24พฤศจิกายนครั้งที่3โอนวันที่24ธันวาคมเพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับเงินผู้สงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ จะได้รับการโอนซ้ำในช่วงของวันที่24ตุลาคม อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าย้ำว่าเป็นการโอนซ้ำสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ผู้ที่ได้แล้วก็คือจบนั่นเองนะนี่คือรายละเอียดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนตุลาคม 2568 แล้วก็รายละเอียดการเพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดำเนินคู่กับทางด้านคนละครึ่งนั่นเองครับส่วนคนละครึ่งนั้น รายละเอียดก็ยังเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเริ่มใช้จ่ายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมโดยที่ให้นะครับ คนละ 2,000 ในผู้ที่ ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีแล้วก็ให้ 2,400 บาทก็คือผู้ที่อยู่ในระบบภาษีก็รัฐออก 50% แล้วก็พี่น้องประชาชนออกอีก 50% ก็ใช้จ่ายจำกัดวงเงินไม่เกิน วันละ200 บาทต่อคนต่อวันเท่านั้นครับนี่คือรายละเอียดครับ